เดี๋ยววันนี้จะลองเอาถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์นะครับทำความสะอาด เนื่องจากว่ามันนานแล้วไม่ได้ทำความสะอาด ก็ใช้นวัตกรรม Multiionizer ผ่านนะครับ โดยที่ไม่ได้ใส่ สารเคมีหรือแฟบ นะครับ เอาถุงมือแช่ นี่นะครับแช่ เห็นสีน้ำไหมครับ เริ่มมีอาการนะครับ โอ้เริ่มดำแล้ว เดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้นะครับ แล้วพรุ่งนี้ลองมาดูใหม่ ว่าเป็นยังไง โอ้แค่แช่แป๊บเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะครับ ผลงานเป็นยังไงครับ นะครับ เมื่อวานที่เราได้ทำการเปิดน้ำ Multiionizer แช่นะครับ เมื่อวานจำได้ไหมว่าในนี้มันมีอะไรครับ ถุงมือนะครับ ถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แต่อยากให้ดูน้ำเห็นไหมครับ โอ้โห สีมัน น่ากลัวมาก นี่นะครับ แช่ถุงมือนะครับ อันนี้ถุงมือหนัง สีน้ำ ดำปีเลยเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ น้ำเปล่าผ่าน Multiionizer นะครับ สีแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ